สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูพ่อบ้านที่ดีกันมา
เมื่อเมียไม่อยู่บ้าน แล้วให้ผัวทำอาหารให้ลูกกิน
ลองให้เมียตัวเองดูนะคะว่าแบบ เขาเรียกว่าดูเนี่ยดู คลิปนี้ดูนะคะ บอกเลยเมียต้องแบบว้าวแน่นอนเลยนะคะนี่
เปิดแก๊สรอกระทะเขียงแครอทมีดสับสับสับแม่งให้มันละเอียดที่สุดหยิบมาใส่จานถั่วลันเตา นี่อีกห่อขี้เกียจหยิบมีดนี่ที่เหลือทิ้งหักแม่งเหมือนกระดูกเมียกูเนี่ยเฮ้ยเมียเคยบอกให้สับชิ้นเล็กๆนี่เล็กพอไหมผักกาดนี่ ที่เหลือทิ้งนี่แตงกวา สับให้เป็นชิ้นๆเมียบอกให้ฝานให้พอดีตาที่เหลือทิ้งเห็ดผีนี่ทิ่มแม่งอย่างเงี้ยแหละใส่ต่อไปเห็ดหีหนูนี่ ใส่อีกที่เหลือทิ้งบรอกโคลี่มะเขือเทศทุบแม่งให้ตายไปเลยเฮียนี่เหลือใช่ไหมทิ้งผักเฮียไม่รู้ทุบแม่งไอ้สัตว์บอกกูเป็นเมนเลยทำอาหารไม่ได้อ้างอีเฮียสัตว์ผักชีเอาแค่นี้พอที่เหลือทิ้งสัตว์เฮ้ยสลัดเอาแม่งทั้งถุงเนี่ยผักคุยเลยเนี่ยเฮ้ย ทุบไอสัตว์กูเครียดกูทำอาหารกูรู้ทำไม่เป็นนะนี่ผักเฮียเนี่ยสับนี่กลัวสายดำแครอท เอาออกมายากเย็นจังวะไอ้เหี้ยเอาแค่นี้พอที่เหลือทิ้งสัตว์สับไม่โดน เฮ้ยคุยมะเขือไม่ใช่ไข่ไอ้เหี้ยเสร็จแล้วใส่น้ำหน่อยให้รสชาติมันละมุนเอ็ดแม่มรกตกระทะแม่งร้อนละ คนหน่อยทำไข่ดาวสักนิดหนึ่งแล้วกัน ต้องปณีตไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยไหม้หมดเลยมันร้อนอยู่นี่เหี้ยทุบทุบไอ้สัตว์ล้างตีนแป๊บเสร็จแล้วเอามาผัด ต่อใส่ไป ผัดไม่เต็มที่ใส่ซอสหน่อยไอ้เหี้ยให้มันมีรสชาติโหโชยุต่อไปน้ำมะนาวไอ้เหี้ยหมดทิ้งโกแก่เซเว่นเนี่ยดีเอาใส่เหี้ยเองนะมีโคราชนี่ใส่ขนมนิดหน่อยหมด เนื้อไอ้สัตว์ กะหล่ำ มะเขือมะเขือไข่อีกฟองไอ้สัตว์ กูพร้อมแล้ว เอามาถอดละวิธียำของกูนี่แหละเอ็ดแม่ เอาออกก่อนเมียบอกทำอาหารก็เหมือนซักผ้าแหละแข็งไอ้สัตว์แครอท ยำแม่งให้มันนัวให้เล็บขมเนี่ยมันผสมกับผักอ่ะกูคืนตีตีให้เนื้อผลไม้กับผักมันเข้ากัน นี่ตีอีกแจ๊บแจ๊บแจ๊บตีตีมันสูงขึ้นมันสูง นี่ขยำไอ้สัตว์ใส่จาน ใส่อีกกูขี้เกียจควักขึ้น แดก กูลืมปลา